สวัสดีครับท่านผู้ชม ค่ำคืนที่ 65 ของการธุดงควัตรของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุโธ ในขณะนี้นะครับหลวงตาบุญชื่นก็ธุดงค์อยู่ในเขตจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ค่ำคืนวันนี้ก็พักจำวัดที่วัดชูประสาระศาสนาราม อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ วัดนี้ก็มีประวัติความเป็นมาที่มีความสำคัญต่อชาวจังหวัดสุรินทร์ แอดมินก็จะมีประวัติความเป็นมาภาพบรรยากาศการธุดงควัตรพร้อมทั้งแถมท้ายด้วย การธุดงค์ของภิกษุหลายรูปในสหรัฐอเมริกาในโครงการ Walk for Peace ก็คือเดินเพื่อสันติภาพ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันก็จะเข้ากับบรรยากาศของสภาวะสงครามอยู่ในปัจจุบัน ระยะทางธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นในวันนี้นะครับตามถนนหมายเลข 226 ระยะทาง 15 กิโลเมตรนะครับขึ้นตามเส้นสีน้ำเงินจากจุดสีขาว ทางด้านล่างซ้ายขึ้นไปทางขวาบน ถนนหมายเลข 226 เนี่ยจะมุ่งสู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ รวมระยะทาง 65 วัน ได้ 1,205 กิโลเมตรนะครับ ก็ 1,200 กิโลเมตรโดยประมาณ ระยะทางธุดงค์ขนาดนี้ก็ถืออยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของหลวงตาบุญชื่นนะครับสำหรับโครงการ Walk for Peace ที่สหรัฐอเมริกานั้น พระก็จะธุดงค์ราว 20 กิโลเมตรต่อวันเช่นกันแอดมินก็จะมีรายละเอียดให้ท่านรับชมกัน ระยะทาง จากวัดนี้เป็นต้นไปนะครับถึงจังหวัดอุบลราชธานีก็เหลือประมาณ 146 กิโลเมตร ซึ่งหากเฉลี่ยวันละ 20 กิโลก็จะเหลืออีกประมาณ 7-8 วันนะครับก็ใกล้เข้ามาทุกขณะ สำหรับวัดชูประสาระศาสนารามเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลยาง อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ เป็นวัดที่ชาวบ้านในพื้นที่ให้ความเคารพศรัทธามาอย่างยาวนาน วัดแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นเมื่อพ.ศ. 2325 ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ตรงกับสมัย รัชกาลของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่บ้านเมืองเริ่มฟื้นฟูความมั่นคง และมีการสร้างวัดเป็นศูนย์กลางทางศาสนา และชุมชนในหลายพื้นที่ ต่อมาวัดชูประสาระศาสนารามได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2544 ทำให้วัดมีเขตการประกอบสังฆกรรมอย่างถูกต้องตามพระธรรมวินัย สามารถประกอบพิธีกรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนาได้อย่างสมบูรณ์ ภายในวัดมีอาคารเสนาสนะที่สำคัญ ได้แก่พระอุโบสถ ซึ่งใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ศาลาการเปรียญสำหรับกิจกรรมของสงฆ์และประชาชน รวมถึงกุฏิสงฆ์และศาสนสถานอื่นๆ ที่รองรับการปฏิบัติ ธรรมนะครับ และก็งานบุญตามประเพณีของชุมชน พระพุทธรูปที่สำคัญของวัดคือพระประธานที่ประดิษฐานในพระอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ลักษณะศิลปะ พื้นถิ่นอีสาน สื่อถึงความสงบและความมั่นคงแห่งพระธรรม ชาวบ้านให้ความเคารพศรัทธา ใช้เป็นศูนย์รวมจิตใจในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และงานบุญสำคัญของวัดนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา วัดชูประสารศาสนาราม เคยมีพระเถระผู้ใหญ่และภิกษุผู้ทรงศีล จารวัตรพำนักและทำหน้าที่อบรมสั่งสอน ประชาชนในพื้นที่แม้จะไม่ปรากฏหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างเป็นทางการ แต่ชาวบ้านยังคงกล่าวถึงท่านเหล่านั้น ด้วยความเคารพนับถือในฐานะผู้มีบทบาทสำคัญ ในการธำรงพระพุทธศาสนาและสร้างความสามัคคีในชุมชน ปัจจุบัน วัดชูประสารศาสนารามมีพระอธิการสมุ คัมภีระปัญโยดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสทำหน้าที่ดูแลกิจการคณะสงฆ์พัฒนาวัด และเป็นที่พึ่งทางใจของชาว พุทธศาสนิกชนในตำบลยางและพื้นที่ใกล้เคียงสืบจนถึงปัจจุบัน การธุดงควัตรของหลวงตาบุญชื่นในปัจจุบันนี้นะครับธุดงค์ตามถนนหมายเลข 226 ท่ามกลางเสียงกระสุนนะครับ เสียงปืนที่มีการต่อสู้กันตามแนวชายแดน แต่ก็ไม่ได้อยู่ในเขตใกล้เคียงนะครับ เมื่อหลวงตาธุดงค์ถึงวัดทางเจ้าอาวาส วัดชูประสารศาสนาราม ทางคณะเจ้าอาวาส มาต้อนรับนะครับ หลวงตาก็ธุดงค์เข้าไปภายในวัด ขออนุญาตพักจำวัดที่นี่เป็นเวลา1คืนนะครับ หลวงตาก็ธุดงค์เพียงรูปเดียวท่ามกลาง สายฝนและเปลวแดดนะครับ อันนี้ก็คือจิตของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุโธ เหลือระยะทาง 146 กิโลเมตร ก็จะสิ้นสุดถนนหมายเลข 226 ก็จะเบี่ยงขึ้นถนน 212 นะครับ ขึ้นทางเหนือของจังหวัดอุบลราชธานี เข้าสู่จังหวัดมุกดาหาร นครพนมต่อไป เราก็คอยติดตามรับชมนะครับ คอยเป็นกำลังใจให้คณะผู้ติดตามโยมอุปถากทุกคน แอดมินก็จะมีข่าวรายงานแบบนี้ทุกๆวัน สำหรับการธุดงค์ของภิกษุในสหรัฐอเมริกาในโครงการ Walk for Peace นะครับ หรือการเดินเพื่อสันติภาพระยะทาง 2,300 ไมล์หรือประมาณ 3,700 กิโลเมตรนะครับ ก็จะเดินธุดงค์จากเมืองฟอสเวิร์ธ รัฐเท็กซัสไปยังกรุงวอชิงตันดีซีนะครับ ซึ่งระยะทางนี้ก็ถือว่าไกลสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่ใหญ่นะครับ การธุดงค์ก็ผ่านทั้งฝนผ่านทั้งแดดผ่านทั้งหิมะ โดยมีพี่น้องประชาชนสหรัฐอเมริกาทั้งเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจต่างๆก็คอยมาดูแลตลอดเส้นทางชาวบ้านก็นำ เครื่องดื่มอาหารมาถวายนะครับเช่นเดียวกับ การธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุโธหากเราดูแล้วก็จะไม่แตกต่างกันเพียงแต่ว่า ขนบธรรมเนียมของชาวสหรัฐอเมริกานั้นก็จะแตกต่างจากไทยเล็กน้อยนะครับ แต่การธุดงค์ของภิกษุนี้ก็จะใช้ผ้าคลุมศีรษะใส่รองเท้าเนื่องจากพื้นถนนนี่ทั้งร้อนทั้งหนาวทั้งเป็นน้ำแข็ง พระที่นำเดินในครั้งนี้ก็คือพระสุธรรมจิตธรรมโมหรือที่รู้จักกันในนามหลวงพี่หมี หรือพระสุธรรมณทีทองนะครับ นี่ก็ แห่งศูนย์ปฏิบัติธรรมห้วงดาววิปัสสนา นะครับที่สหรัฐอเมริกาภิกษุที่เดินก็มีทั้งภิกษุไทย แล้วก็มีภิกษุชาวฝรั่ง บวชด้วยก็เดินด้วยนะครับก็ให้ศีลให้พรตามประเพณีของสงฆ์ ซึ่งวันนี้แอดมินก็นำบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมก็ต้องขอขอบคุณคุณแรมโสรัตน์จิบบุสั้นนะครับที่ ส่งภาพถ่ายให้พวกเราได้ดูกันทั้งภาพนิ่งภาพวิดีโอ แล้วก็ขอขอบคุณทางเจ้าของยูทูบเบอร์นะครับ ชาวสหรัฐอเมริกาก็ให้ความสนใจในการเดินครั้งนี้เราก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับภิกษุทุกรูปทุกนามที่ได้เดินเพื่อสันติภาพเดินเพื่อเผยแผ่พระศาสนาไม่ว่าจะเป็นที่ใดๆของโลก ขอจงเกิดผลบุญกุศลโดยทั่วกัน